เอาล่ะแล้ววันนี้กูพาพวกมึงอยู่เกมเชียนี่กับ mod mod อะไรสักอย่างเดี๋ยวกูขึ้นให้รู้วันนี้กูไม่ได้มาคนเดียว กูมีไอ้นุกมาเป็นเพื่อน ถึงวันนี้เราจะมากันแค่สองคนก็ตาม เพราะว่าคนที่เหลือมันหายไปกันหมดเลยนะ แล้วก็ไอ้แมทน่าจะยังไม่โผล่มาในคลิปกูอีกสักพักใหญ่เลยนะ เพราะตอนนี้มันกลับบ้านไม่มีคอม แต่ยังไงก็ตามภารกิจในวันนี้ของเรานะมีทั้งหมด สาม ภารกิจที่ต้องทำเหมือนเคยเลยนะ ภารกิจที่ หนึ่ง เราจะตามล่าพีระมิด ภารกิจที่ สอง เราจะสร้างแลนด์มาร์ค ภารกิจที่ สาม เลี้ยงผึ้ง
ถามเรื่องพึ่ง
และภารกิจที่ สี่ ตามหาแอลลี่ ถึงภารกิจจะมีถึง สี่ ภารกิจ แต่เราจะเลือกทำถึงแค่ สาม เท่านั้น อะไรนุก เราพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่า
อ๋อแล้วเลยเลยถ้าทำไมทำไมตรงนี้มันมีอันนี้ด้วยวะ
มึงเห็นว่ามันเป็นข้าวใช่ไหมล่ะ
มันมีได้ไงอ่ะ
ความจริงแล้วมึงดูอะไรตรงนี้ดิ มึงคิดว่ากูจะมาตัวเปล่ากันอย่างนั้นเหรอ
What <laughs>
เลือกคัดสรรอาวุธที่ต้องการไปเล่นได้เลยเว้ย แน่นอนว่ากูจะเลือก เอ เค สี่สิบเจ็ด เพราะมันจะเป็นอาวุธที่ทำลายล้างที่ดีที่สุด มัน
แต่กูก็ต้อง เอ ดับเบิลยู อยู่ปะ
เดี๋ยวกูถือขีปนาวุธไปด้วยว้า คราวนี้กูก็พร้อมที่จะลุยแล้ว มา อย่างแรกยังไงก็คงต้องตัดไม้ก่อนนะนะ ก็อย่างที่พวกมึงสังเกตเห็นเลยนะ คือพวกกูไม่ได้มาเล่นแบบปกติแบบสักอย่างเลย นี่จะไม่ใช่การเล่นที่ธรรมดา นี่จะเป็นการตายครั้งเดียว แต่ไม่ต้องห่วงพวกกูสามารถชุบกันได้
แต่แต่แต่จำได้
นี่ไงนุกผึ้ง แต่ถึงพวกกูจะเจอผึ้งแล้ว ภารกิจคือเลี้ยงผึ้ง เลี้ยงผึ้งที่กูหมายถึงคือกูต้องมีเชือก ดังนั้นเราไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ แล้วก็ถ้าพวกมึงสังเกตก็คือพวกกูมีค่าสมองกันด้วย ใช่ กูกลับมาเพื่อเพิ่มความยากไปอีก
ได้
เหมือนทางนู้นจะมีทางไปหมู่บ้านในนุกนั่นไงมีหลังคาจริงๆด้วย
เราเราเอาแกะก่อนเลยแล้วกัน
ข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้ก่อน
ตีแกะแล้วมันเสียค่าสมองด้วยว่า
เออว่ะ เชี่ย โอ้ยเหล็กกับไฟ
โอ้ย
เราจะฆ่าแกะด้วยวิธีนี้เอาเว้ยนุก สิ่งมีชีวิตที่พวกเราต้องสู้ด้วยรอบนี้ก็คือตัวอะไร เดี๋ยวถ้ามึงเห็นมึงก็จะจำได้เองว่าไอ้ห่านี่มันเป็นตัวอันตรายสุดๆ
ผมว่าไปไงนะ
ทางนี้ทางนี้กูอาจจะเก่งนิดนึงนะสำหรับคลิปนี้นะ
ทำไม
เพราะไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ
น่ากลัว
ที่จะน่ากลัว ความน่ากลัวของมันไม่ใช่ jump scare เสียงที่ดัง เปิดเพลงที่หลอน ความน่ากลัวของมันก็คือความเงียบ
อยู่ๆมันจะโผล่มันก็โผล่
ซึ่งตอนเช้ามันไม่น่าจะโผล่มาหาเราหรอก น่าจะไม่เป็นไร ตอนนี้น่าจะโอเคอยู่
เจอแมวด้วยอ่ะแมวตัวขาวอ่ะ
เอาละ
เนี่ย
เรามาถึงหมู่บ้านละ แล้วก็มีแมวแมวมันควรจะช่วยเราได้ใช่ไหมก็ว่าตอนที่ถ้าเราอยู่หมู่บ้านเราจะรอเราเปอร์เซ็นต์ก็ได้
แมว
โอ้ยกล่อง ทำไมกล่องมันดูไม่เป็นธรรมชาติเลยวะ อืม มีอะไรสักอย่างเขียนไว้ด้วยเว้ย โน้ตเหรอ
วันที่ห้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี กูทำงานทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเพื่อรวบรวมวัสดุสำหรับสร้างบ้านของกู แต่ในระหว่างการเดินทางเข้ามาในป่า กูรู้สึกเหมือนเห็นใครบางคน แต่นั่นมันก็คงเป็นแค่ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้ๆนั่นแหละนะ และพอกูพยายามจะตามหาคนคนนั้นอีกครั้ง กูกลับไม่เจอ นี่มันแปลกมาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องของกูนี่นะ
ถ้ากูตีวิลเลจเจอร์ที่มันมีอาวุธกูจะแห้งแบบวะ
กูว่าดูทรงน่าจะโดนลุมกระทืบเลยว่ะ ระแวงระแวงชิบหายถึงมันจะยังไม่โผล่มาก็ตามนะตอนนี้ถึงกูจะมีปืนก็เหอะ แต่ไอ้ห่านี่แม่ง ไม่ได้ทำให้กูรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเลยวะ
อิง
เราควรจะฆ่าโกเลมทิ้งแล้วเอาเหล็กเลยไหมไม่อยากเสียกระสุนปืนว่ะเอิ่ม
โอ้ย
ใช้วิธีบ้านๆเอาแล้วกันโอ้ใช่กูเพิ่งได้เศษเหล็กอันนี้มาโอ้ได้อันเดียวเองโง่ขาดเหล็กอีกนิดนึงเพื่อทำดาบเหล็กได้ถ้ากูเปิดฉากยิงโกเลมนี่พวกกาบจะรุมกระทืบกูด้วยปะเนี่ยเฮ้ยไอ้นุกกลัวภารกิจแรกเราน่าจะเสร็จแล้วแหละอ่า
ฮะ กูช้างกูช้างน้อยอ่ะแหละ
ที่นั่นแหละที่เราจะไปเจอแอลลี่
ดูก่อน มันจะไม่ได้ถูกขังไว้ใช่ปะ
เออแค่ไปปลดมันก็พอเว้ยเราไม่จำเป็นต้องสู้เป็นภารกิจแค่ปลดปล่อยซึ่งตอนนี้กูมีความรู้สึกว่ามันเหมือน จะมืดเหรออ๋อไม่
เฮ้ยหลังมึง
เฮ้ย เฮ้ย ขนลุก เนี่ยกูไม่ชอบเลยจู่ๆมันโผล่มาแล้วมันหายไปเนี่ย
เฮ้ย ถ้ากูหัวใจไว้ทำไงอ่ะไม่มีคนพากูไปกูไปส่งโรงพยาบาลนะ
กูก็ด้วยไอ้สัตว์อะไรอ่ะ นี่ขนาดว่ากูอยู่ใกล้กันนั่นน่ะกู ทำไงอ่ะลุกเหี้ย
โอ้โหน่ากลัวเลยอ่ะ
ควร แค่กูจะตัดไม้นี่ต่างคนต้องต่างเฝ้าเลยปะเนี่ยก็คือตัดคนนึงกับมองคนนึงอ่ะ
แล้วปืนทำอะไรมันไม่ค่อยได้ปะ
ไม่แน่ใจอ่ะเมื่อกี้ไม่ทันได้ยิงด้วยซ้ำเชี่ยแม่งหายไปไวมาก
เหมือนวิลเลเจอร์มันยิงสโนว์ใส่อะ
ใช่เหรอ
แต่ทำอะไรมันไม่ได้
อ๋อนี่ไงรอยธนู
มันถูกถูกสะท้อน
แสดงว่าธนูน่าจะทำอะไรไม่ได้แต่ปืนเราน่าจะทำได้ใช่ไหมไปอยู่บนหลังคาเลยนุกกูอยู่ในบ้านไม่น่าปลอดภัยวะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราต้องสร้างสร้างถิ่นฐานบนหลังคาเปล่าวะ
ไปยืนบนหลังคาเลยเอาแบบเหมือนในสมัยก่อน
ที่สูงอ่ะ อ่ะ
โอ้เฉยลืมไปว่าตากฝนก็เสียค่าสติ
โอ้ชิต
เฉยแล้วกูลืมเอาเตียงมาไอ้สัตว์เอ้ย
เข้าในบ้านเถอะ โอ้เตียง
อยู่ในบ้านน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แล้ว
โอ้ยไหนบอกว่าอยู่ในบ้านไม่ปลอดปลอดภัยเอาไว้เหี้ย
ไหนอะ ไหนอะ
แม่งยืนมองกูตรงนู้นเลย
โอ้ชิตมันน่ากลัวว่ะ
แม่งเป็นผีที่แบบ ไอ้เหี้ยมันเล่นกับจิตใจมากอะ เราควรมองมันไหมวะฮะ
มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
ชิบหายละ
กลัว
เอ่อ วางเตียงก่อนไหมนุก เชี่ยเรารอบ้านมีคนป้องกันเราอยู่เว้ยไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยมันเข้ามาใกล้ขึ้นเลยนุก โอ้ไม่หายไปอีกแล้ว
ฮะ
มันเข้ามาใกล้ขึ้นแล้วมันหายไปไอ้สัส
แววดี แววอย่างงี้ดิ
หลังชนกำแพง
มาเตียงหายวะ
มันอยู่ในมือมึงอะเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจมันไอ้สัส
มองไม่ได้อ่ะไม่กล้าเปิดประตูออกไปวะกลัว
อยู่ในบ้านก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลอดภัยหรือเปล่า
ขึ้นบน ขึ้นบนบ้านไหมขึ้นบนบ้านไหม
เออโอเคได้หินมาละ
มันมันจะมาโผล่บนหลังคาเปล่าวะ กลัว
มันไม่น่าจะทำได้ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งแค่เริ่มมาก็เล่นกูแล้วเหรอเป็นผีที่แม่งค่าตัวไม่แพงเลยนี่หว่า
เออจริงวะมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้หาไม่เจอกูควรจะลงไปเอาเตียงไว้นุกไม่งั้นเราจะผ่านคืนนี้ไปไม่ได้มึงเฝ้าตรงนี้แหละสไนด์
ใช่
อยู่ในเตียงละ
ตัว
เชี่ย กูนึกว่าจะออกไปแล้วเจอมันแล้วละ โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งโอ้
เฮ้ย เฮ้ย ออกไป
มันคงไม่ได้เข้าฝันร้ายกูใช่ไหม ไม่หรอกมั้งมันคงไม่ทำได้ขนาดนั้นหรอกฝนหยุด
เช้าใส่สดใส
ฝนหยุดใช่ไหม เดินทางกันดีกว่าฝนไม่หยุด
ฮะทำไมผมอยู่ปะ เอาผมอยู่ทำไงอะเราเสียค่าสติ
ก็คงต้องเดินอยู่ดีวะนุกอยู่เฉยๆต่อไปไม่น่าไหวอันนี้คืออะไรอะสมุดโน้ตอีกแล้วเหรอเออ
ไปกัน
รอบบ้านไม่น่ามีอะไรละรีบไปตรงนู้นดีกว่าอย่าให้สติลดไปต่ำมากกว่านี้อย่าให้ทำให้ตัวเองเสียสติเด็ดขาดโอ้ยเย้มันอยู่ตรงไหนของมันวะ โอ้ยค่าสติลดไม่หยุดค่าสติลดไม่หยุด
เราไปทำเราทำกันเราทำกัน
อย่างน้อยโอ้ยลืมไปอยู่ในที่มืดก็ไม่ได้
อยู่ถ้ามืดก็ไม่ได้โอ้ชิต
ขุด ขุดหินแถวนี้ก่อนทำไฟดีกว่าค่าสติกำลังเพิ่มแค่ถือท็อตไว้ก็น่าจะนี่แล้วมั้งเนี่ยอ่านุกไปต้องไปต่อใช่ไหมเนี่ยก็คืออยู่บนภูเขานั่น
ต้องขึ้นข้างบนเหรอเขาจะขุดขึ้นไปข้างบนเหลืออะไร
เดินขึ้นไปน่าจะดีกว่า
ไม่ต้องหรอกเสียเวลาวะ
เออไม่ใช่จะเอ๋กับมันนะไม่มีใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดูข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยมันน่ากลัวจังอะ
ต้องทำอะไรอ่ะกูต้องทำอะไรดีโอ๊ย
ตกใจเฮ้ยอย่า
วิ่งวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า มันหายไปอีกแล้ว
เออมามาแล้วมาแล้ว
ยิงได้ปะวะไอ้กูล่วงโอ้โห
ยืนด้วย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 
อยู่ข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันไล่เฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาใกล้กูด้วยไอ้สัตว์ยิงไม่เข้าเลยเว้ยมันจะมันจะวิ่งใส่ดอกมันจะวิ่งใส่วิ่งดิวิ่งดิ
โอ้ย เฮ้ยฮัลโหลอย่ารถฮัลโหลอย่ารถ เฮ้ยเราต้องหาที่ร่มอยู่หาที่ร่มอยู่
ต้องขึ้นไปข้างบนต้องขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้เลยค่าสมองลดต่ำกว่าครึ่งกว่านี้ไม่ไหวละสบายลุกเข้ามา
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรน่ากลัว โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ดูมันทำท่าดูมันวิ่งดิ
ปัก ทำไฟเอาปักไฟเพิ่มคาสติก่อน เตียงเอ้า คุณหลับได้เลยอะเนี่ยโอเคหลับเลยแล้วกันเพิ่มคาสติก่อน ที่กูฝันร้ายมามากพอแล้วไอ้สัตว์เช้าแล้วก็ฝนตกต่อโอ้โห ฝนมันจะไม่มีวันหยุดไว้นุกอ้าวแล้วมึงนอนได้เรื่อยๆเลยเหรอ
อ้าว มันเหมือนมันมืดอะ
เพราะว่าฝนมันตกสินะเนี่ย ถ้ากับว่าตอนนี้เรานอนไปก็ไม่มีความหมายใช่ไหมเออ
ใช่ โอ้ยชิต
คือไปสำรวจข้างบนดีกว่า โอ้ยเรายึดที่ดีสำเร็จนี่หว่าก็ไม่ใช่ของที่กูต้องการขนาดนั้นแล้ววะแต่ไม้ก็เอาอะตอนนี้ภารกิจเราคือตามหาแอลลี่แล้วก็ปลดออกมาให้ได้ซึ่งแอลลี่อยู่ตรงไหน ตรงนั้นเหรอ ไม่นั่นโกเลมที่นี่ไม่มีหรอ อะไรกันวะเนี่ยอะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้วะจะเดินทางต่อก็ยังไงยังไงอยู่สติแม่งยังลดไม่หยุดเลยเนี่ย
ฝนมันตกไม่หยุดอะ
แต่เรายังโอเคเว้ยเรายังไม่ถูกสิ่งนั้นฆ่าและไม่รู้ว่ามันฆ่าเราได้หรือเปล่าหรือเราฆ่ามันได้หรือเปล่าโคตรดี
เมื่อกี้เสียกระสุนอย่างเยอะไม่ทำอะไรมันไม่ได้เลยอะ
ตอนนี้กูเหลือสำรองอีกสองร้อยกว่านัด
เหรอสามรองร้อยห้าสิบแล้วก็ เอ ดับเบิลยู อีก
ก็น่าจะอยู่ไปได้อีกสักพักใหญ่นะนะ
โหแล้วเมื่อกี้ขนลุกจัดอะ
โดนไล่เป็นวาเล่นเลยเชี่ย
จริงว่ะ
นั่นเลือดไข่เว้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย
อะไร เฮ้ยกูลอง เอ ดับเบิลยู ดิ
ยิงมาดิ เลือดไหล
โอ้โห
โอ้ย
อะ
วับมันมันวับเฮ้ยวับต้องหนีแล้ว
เฮ้ย อะไร
เราต้องหนีแล้ว
อะไร อะไร
เฮ้ยโอ้ หาที่หลบหาที่หลบไอ้เหี้ยกระสุนผ่านหน้ากูไอ้นุ๊กเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ตกใจเฮีย
แม่งวามาข้างหลังเราเลยตัดโอ้ยสติรถไม่หยุดสติรถไม่หยุดโอ้หลบใต้ต้นไม้ก่อนไหม
อุ้ยสติสติ ไปดิไปดิ
ล่าสุดคือมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมันไม่ได้แบบจู่ๆก็โผล่มาข้างหลังใช่ไหมเอาหลังชนกันดีกว่ามั้งไอ้นุ๊ก ต้องทำอะไรอ่ะต้องหนีต้องสู้ต้องมองหน้าหรือห้ามมอง ไม่รู้กูนึกว่าภาร
ถ้าภารกิจล้มเหลวจะเป็นไงวะ
ภารกิจล้มเหลวก็คือเราตายตายคู่แล้วจะไม่มีทางเกิดได้อีกแต่เชื่อกูเถอะเราน่าจะทำสำเร็จอยู่แหละ
แล้วผมมันไม่หยุดตกอ่ะ
ฝนมันไม่มีวันหยุดหรอกมั้งเนี่ย
รอรอคาราติกันมันเพิ่มช้ามากเลยอะ
ไม่มีวิธีเพิ่มค่าสติที่ไวกว่านี้นอกจากนอนใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เช้าแล้วก็มืด
ระวังระวังก็ฝนตกอีก เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
นะตรงไหน
นู่นนะนู่นนะบนเขาอะเห็นไหม
โอ้โหไม่จ้องกูจากระยะตรงนั้นอะนะแสดงว่ามันรู้ตัวแล้วดุเราต้องทิ้งระยะละเขี่ยไปเลยจะให้มันอยู่ใกล้เราไปมากกว่านี้ไม่ได้ เฮ้ยไปเอาน้ำแข็งเหรอโซนนั้นไม่มีฝนในนุก
ฝนตกวะ หิมะหิมะเอ้ยไปไป
เฮ้ยหมู่บ้านโอเคกูแวะตรงนี้ก็ได้
โอ้ยหิมะตกไม่เป็นไร
เชื่อเราไม่เสียเหรอ
ใช่
เออไม่อยากจะเชื่อกูจะชอบหิมะนะเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนะ กูจำได้ว่าครั้งล่าสุดกูก็เคยเจอมันที่หิมะและเจอง่ายด้วย
ใช่แต่งั้นเราก็ไม่เสียค่าสติวะ
เฮ้ย ของนี่นุก
โอ้ไปงู้นจริงเหรอวะของมันจะคุ้มเหรอ
โอ้อย่างน้อยมันก็ต้องมีพวกเหล็กกับเพชรอยู่แล้วนะ
เราต้องไปด้วยกันวะไปถ้าแยกกันคือจบเหตุแน่นอน
ไหนดูซิ
โอ้บวกคนละอัน
<laughs> ที่คุมกะลาหัวเพชรสองอันที่เราสามารถทำดาบเพชรได้สินะเนี่ย
เอาที่ในในนี้แม่งสงบสุขจัดอะ
ถึง อาร์ พี จี กูจะยังไม่ได้ลองก็คือนะ แต่เก็บไปก่อนดีกว่า
เอาเอา
ถ้าเจอมันอีกรอบเดี๋ยวค่อยยิงใส่มันเผื่อจะมีผล
โอ้ย
เอ้ยหลังลูก
โอ้ย
โอ้ยไอเชี่ยกาดแม่งโอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย ไม่แต่เดี๋ยวมาเห็นไหมยังไม่เจอมาเลยนะ
ก็แค่ตอนนี้หรือเปล่าวะพอเราทิ้งระยะห่างมากพอ ไปกันต่อดีกว่านุก
เราต้องหาทะเลทราย
อย่างน้อยต้องไปที่ทะเลทรายน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยและจะเห็นพวกมันได้ง่ายกว่าเพราะมันเหลืองแต่มันขาว
ดีนะนี่มันขาวแล้วมันเนียนแน่เลยอะ
เออดิอาจจะยืนอยู่แถวนี้ก็ได้นะเว้ยพายเรือออกจากที่นี่ไวเท่าไหนยิ่งดี
เฮ้ยมันขึ้นเรือเราได้เปล่าวะ
สิ่งมีชีวิตที่ไม่รับ damage ส้นตีนอะไรนั่น คิดจริงๆเหรอว่าเรือแค่นี้จะทำอะไรมันได้นุกโอ้ยหมู่บ้านข้างหน้านั่นใช่ไหมเชียร์หมู่บ้านเจอเยอะชิบหายเลยไหนดูซิที่นี่มีอะไรหรือเปล่า มีการต่อสู้เกิดขึ้นตรงนั้นมาที่ไปโอหิมะอาจจะปลอดภัยที่มึงว่าก็ได้ไม่เจอมันเลยเว้ยไม่เจอมันหรือไม่มองไม่เห็นมันวะ
โอ้ย นั่นดิ
เอาไว้กอง โอ้ที่คุณเหล็ก
โอ้ได้พูด
อ๋อเป็นลาวาที่เองมึงคิดว่าลาวามีผลกับมันไหมวะ
ไม่น่าวะ
เออดูจากสภาพก็ไม่น่าจริงๆเลยแล้ววะเฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์เขียวมาแต่ไกลเลยชิบหาย
แมวแมวแมวช่วยด้วยแมว
เฮ้ยไปต่อก็ได้วะเฮ้ยเหี้ยตกใจแมวอีกแล้วกูหลอนมันแล้วตอนนี้ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลยเชี่ยจู่ๆก็โผล่จู่ๆก็หายเนี่ยแล้วจู่ๆแม่งก็หายเงียบยาวเลยเนี่ยทำไมไม่มีวี่แววว่าจะออกจากที่นี่ได้เลยวะเนี่ยแม่งหิมะโคตรกว้างขวางเลยนี่วะ
เอาไปต่อก็ได้ เออมันเงียบนานเกิน
ดีแล้วมั้ง ดีหรือเปล่าวะ
กลายเป็นผู้ประสบภัยไปดินแดนขั้วโลกเหนือ
ภารกิจแรกยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ
จริงๆเราเจอผึ้งแล้ว
เออแต่
แต่ยังไม่มี
ทำอะไรไม่ได้เจอฐานนั้นแล้วแต่ไม่เจอแอลลี่ก็ไม่เสร็จเหมือนกัน
ใช่
เฮ้ยปะโถเอ้ยเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่เจอมันมาก็สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันทุกๆการเดินของกูจะต้องหันหลังไปดูเสมอทุกๆการนอนพักที่มันจะเข้ามาใกล้เรื่อยๆคิดคิดไม่ดีตลอด
เออ
<laughs> อ๋อตากฝนเครียดเครียดจะเป็นไข้ โอ้เอาจริงถ้าไม่ได้ลงสมองมาเราไม่ได้เครียดขนาดนี้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย อาจจะไปได้ง่ายกว่าเยอะเลยแต่
ใช่ไง
ขนาดนี้กูเป็นพวกที่ชอบอะไรที่แบบง่ายเกินไปไม่ได้พอลงยากเกินไปกูก็มาบ่นไงใช่สัตว์ตรงนู้นมัน อะไรอะ
โอ้แล้วอะไรเต็มเลยน่ะ
What พวกเรา
โอ้โหแล้วโอ้โหรถรัวๆเลยรัวๆเลยอุ้ย
โอ้ยดาวมันยิงดาวมันยิง
ไซเดนไซเดนไซเดน อุ้ยอยากแรงจะตายจะตายแล้วมาปากลางหลังกูเลยแก
โอ้ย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  ขึ้นก่อนแล้วเป็นความคิดที่ดีเหรอวะ
ก็ไม่น่าดีหรอก
แต่ทำอะไรไม่ได้วะ
ช่วยด้วยพ่อแม่พ่อแม่ช่วยด้วยเออตีครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ย แย่แย่แล้วอย่าเพิ่งรอนุกอย่าเพิ่งเสียสติ
ไป กูเริ่มมีเสียงในหัวแล้วอะ
เออต้นไม้ตรงนี้ก่อนก็ได้วะ
ขอสักตื่นนะขอสักตื่น
ขอสักตื่นขอสักงีบ
โอ้ยเสียงอะไร
มึงรอนุกใจเย็นมันมีอะไรอยู่แถวนี้
ขออีกตื่นได้ปะ
หลับอีกสักงีบไหมมันขึ้นเยอะไหมมันไม่ขึ้นแล้ว
โอ้ไม่ขึ้นเลยเราก็อยู่ที่นี่กันสักพักกันอะคนน่ากลัวแม่มันน่ากลัวนะเว้ยมันเงียบอะ
เฉย กูได้ยินแต่เสียงฝนเนี่ยแหละและมันไม่มีเสียงด้วยซ้ำ เฮียระแวงกันมากอยู่เฉยๆกันไม่ได้
เออ
จากระยะไกลก็ต้องโฟกัสให้ดีด้วยเผื่อมันยืนมองเราอยู่กูเห็นแซลมอน
โอ้แล้วค่าสติกูมั้งแทบจะไม่ขึ้นเลยอะ
วิธีเพิ่มค่าสติที่ไวกว่านี้ที่กูจำได้ก็ อ๋อจับได้เร็ว หาดอกไม้นุ๊กเราต้องหาดอกไม้
เอาดมหมอดอกไม้มาดม
เฮียอะไรไม่เอาดีแซด อุ้ย
อุ้ย
ชิบผ่านตรงนี้เลยเหรอ
อะไร
มันเงียบเกินไปอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วมันตามเราไม่ทันวะ
ถ้าเป็นงั้นก็ดีดิ
อยู่ว่าอยู่ใต้น้ำวะ
ฮะหรือว่ามันอยู่บนหัวเราวะถือปืนไว้เพื่อความอุ่นใจเฉยๆยิงมันไม่ตายหรอก
อืมไอ้ช็อตที่ตกใจก็คือตอนอยู่บนหอคอยแล้วแม่งบอกมึงบอกว่าไว้ข้างหลังใช่ไหม
ถ้าไม่มีทางเลือกก็คงต้องใช้สิ่งนี้ใช่ไหม
อืมระเบิดไปพร้อมกันเลยเจอแบบ bad ending
แค่นี้ก็ไม่อยากได้แล้วนะโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
กดผิดไอ้เหี้ยต้องหาดอกไม้อะค่าสติเราจะได้ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ถ้าเรามีดอกไม้อะนะ
เอามาถือเอาดอกไม้มาถือ
ไม่กูจะทำหมวดดอกไม้ให้ เฮ้ยดอกไม้ตรงนั้น
อ๋อหมดดอกไม้
ดอกไม้ตรงนั้นอันนึง
เฮ้ยสีฟ้าแล้วหายแกน
แปด
อืม โอ้โห
อ๋อตรงนู้นมีดอกไม้เต็มเลยนุก
ได้เวลาพายเรือ
รีบเก็บมาเลยนุก
มาสีอะไรก็ได้ปะ
สีอะไรก็ได้
ได้แล้ว
ใส่บนหัว
ไม่เจอดอกไม้เลยเหรอ
นี่ไงดอกไม้ เออเพิ่มคาสติก่อน
เอาไงต่อเดี๋ยววะ
น่าจะมุ่งหน้าไปทางนู้นนะ
แม่งที่โลกอีกแล้วแม่งเอ้ยกูฆ่าสติแล้วรัว
ลำบากที่สุด โอ้ยแคมป์ไปหลบในแคมป์กันก่อนดีกว่า
ๆโอ้ทำไมแค่ไม่เลือดด้วยอะ เดย์สี่สิบสาม Everybody looks is I อ๋อ I am so scared
กู
เออมัน
กูก็
เฮ้ย
ลงมาเลยดุกตามกูมาเลย
อยู่ไหน
ไป
มึงอยู่ไหน
ลงมาดิดุกลงมาดิไอ้ยี่มันตามเรามาไวมากไอ้สัส
เอ้า อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้ต้องหนีเดี๋ยวนี้เลยทำไมถึงมีเลือด เลือดมันไงเฮ้ย
ตกใจ
เหี้ยหายเงียบไปตั้งนานจู่ๆก็โผล่ไอ้สัตว์
<laughs>
แคมป์อีกแคมป์นึงตรงนั้นกูจะไม่ไปยุ่งละ
โอ้ชิต หาหาที่พักก่อน
เอ้า
แล้ว
หมวดดอกไม้เราระเบิดไปแล้วเหรอ
ฮะ
หมวดดอกไม้กูระเบิดไปแล้ว
ของกูยังมาระเบิดได้ไงวะ
โดนยิงมั้งกูไม่อยากอยู่ที่ต่ำอ่ะขึ้นสูงได้ไหมแบบกำลังคิดเลยเฮีย I am scared แล้วถ้ามันโผล่มาแบบหนังผีวะกูโผล่ไปปุ๊บโอเคหนังผีโอ้โหหิมะก็โอ้ยไปหลบตรงหิมะก่อนก็ได้วะ ตอนนี้เราอยู่ในความมืดแล้วต้องรีบนอนวะขอเพิ่มค่าสติหน่อยเถอะนะ
เออ
โอ้เต็มหลอดวู้นั่นทะเลทรายปะไม่มันก็เป็นแค่หิมะ
ไม่ไม่น่า
หิมะที่เป็นโอ้ยไอ้ดู
อุ้ยอ่ะ เอากูตายเนี่ย
วิ่งผ่านกระสุนก็เป็นงี้ทุกคนแหละ แชทภารกิจจะทำสำเร็จจริงๆหรือเปล่าเนี่ยธนูแม่งปักกลางหัวกูเลยสัตว์มีอยู่สองอย่างที่ที่เกิดขึ้นคือ
<laughs> นั่นดิ
mission complete กับ mission
mission fail แต่มันก็เป็นแรงสองอะ
fail ของมัน ถ้าเจอเลือดก็ให้คิดอยู่แค่เรื่องเดียวคือมันอาจจะอยู่แถวนั้นคนที่เขียนไดอารี่อาจจะเป็นมันก็ได้นุกที่ตายไปแล้วอะ
กลับมาแก้แค้นอ่ะ
แต่พวกกูผิดอะไรอะถึงจะบอกว่าทำสามภารกิจให้เสร็จแต่ดูทรงตอนนี้ทำภารกิจแรกให้เสร็จก่อนเถอะตามบ้านก็คือนับว่าเป็นภารกิจเหมือนกันแต่ก็
โอ้ shit ใช่
ถือว่าเสร็จเสร็จง่ายไปเอาไว้ทำทีหลังสุดจะดีละ
กระสุนจะหมดแล้วกระสุนไม่ได้เอามายิงมันเอามายิงพวกเคี้ยเนี่ย
เราเปิดกระสุนไปกับมันพอสมควรละ แต่เป็นกระสุนที่ศูนย์เปล่าไงประเด็นอะคือถ้าพวกมึงกำลังดูกันอยู่คือพวกกูไม่ได้ป๊อตนะ คือมันน่ากลัวจริงเว้ยเพราะว่ากูค่อนข้างแพ้ทางอะไรแบบนี้มากเผื่อพวกมึงไม่รู้ ก็อย่างที่บอกคือกูกลัวผีที่มีความฉลาดและเงียบเว้ยไม่ใช่ผีที่โง่วิ่งใส่กูแล้วกูก็ใส่มันกลับอะไอสัตว์
เออ มันจะมาก็มามันจะไปก็ไป
เราไม่สามารถจับทางมันได้เว้ยอย่างไอ้ฟอกมันจะมาคือมันจะมีอะไรเตือนนะฟ้าผ่า
ไอ้ฟ้าผ่าลงมาแล้วก็มีเพลง
เสียง เออไอ้ที่นี่ ปุ๊บ ฮะ เรียบร้อยกูโดนหลอกโดนหลอกแบบไม่ jump scare ใส่กูด้วย ไอ้เหี้ยโผล่มาด้านด้านโอ้ย
เออจริงว่ะแม่งโคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย หมู่บ้าน yes และที่น่ากลัวสุดเลยที่มึงไม่รู้กันนะนะคือพวกกูฆ่ามันไม่ได้ไงกระสุนใกล้หมดแล้ววะนุก
โอ้ยชุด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  แล้วตัวกระสุนแล้ว
ที่เหลือกูต้องกลับไปใช้ดาบแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้ยกล่องทำไม ทำไมมีกล่อง
เดห้า
ไม่อยากอย่าอ่านดีกว่ามั้งเออ snowball ให้กูมากินเหรอ
เฮ้ยมันเอาเหล็กมาซ่อม โอ้
What the fuck
ไอ้วิลเลจเจอร์มาเอาเหล็กไปซ่อมอ่ะ
ไม่ใช่หรอ ไอ้เหี้ย villager มาทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ย
มาหมู่บ้านเดิมปะเนี่ย ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
เป็นไปไม่ได้หรอกนะเว้ย
อันนี้มึงขุดเข้าไปใช่ปะ
คุณอันไหนวะ
เนี่ย ก็หมู่บ้านเดิม
อย่างนั้นเราวนกลับมาที่เดิมเหรอ
มานี่ดิตามดูเนี่ย
เรากลับมาที่เดิม พวกกูทำได้ไงวะเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ยไอสัตว์เฉย
ถ้าทำได้ไงอ่ะ
โอ้รู้สึกว่ามันไกลมืดแล้ววะ ต้องนอนพักกันสักหน่อยแล้วมั้งเนี่ย
เออ เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวสติงเป็นไงบ้างวะ
อ่าสบายวะ ยังไม่แย่ขนาดนั้นหมู่บ้านนุกไปทางไปทางซ้ายไปทางซ้าย ระวังโดนน้ำแข็งโดนนะเว้ยนุกมองให้ดีนี่สินะ
เราคงไม่มาเราคงไม่มาตายอะไรโง่ๆหรอกมั้ง
ว้ายกูโดนกูโดนดูดไงเหี้ย โอ้ย เฮ้ย
ตรงนี้ต้องเดินด้วยกันนะ
โซนนี้ต้องเดินบนน้ำแข็ง
เห็นอะไรแพ้บ้างไหม
กูเจอ กูเจอพ่อไอ้แมท โอ้
โอ้ย
ย
โอ้
โย่
ยอยา
โย่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยลงมาเฮ้ยลงมาข้างล่างโอ้ยลงมาติดฟีดติดฟีดไปด้วย
ไอ้ดุกไอ้ดุก เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไปด้วยจะตาย
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
เราเกือบมาตายอะไรโง่ๆจริงๆด้วย
เอาตรงนี้หิมะ มีขย่อมด้วยกันนะ
แล้วคือกระยอมนึงมันก็ยังมีหิมะให้กูด้วย โอ้ยอ้าวไม่ใช่
มากระดูกเหรอ
หมาโคกระดูก
มันมาจากไหนเนี่ย
เชี่ย
อุ้ย โอ้ชิตเออ
กูเปิดฉากยิงแม่งเลยละกันไอสัตว์
เอ้ยจุด จุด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 เราจะไม่ใช่แบบนี้
โอ้โหกูเผลอยิงโดนม้าถ้าตีกูเหลือครึ่งเดียวนุกกระสุนเหลือ เหลือแม็กซ์สุดท้าย
ทะเลสาบแม่งไม่เจอเลยอะทั้งที่มันเป็นไบโอมที่อาจเจอง่ายแท้
เราแค่ดูไม่ดีเฉยเลยกับการเดินทางมันช้าเฉยภาพกูม้วนหมองมากเลยวะ เนี่ยกูเริ่มหลอนละ เฮ้ยลืมไปมันเป็นพ่อลูกอ่อนโอ้โห
ๆโอ้ย
ฆ่าสัตว์ก็ไม่ได้ด้วย แต่จำเป็นวะ หนทางยังอีกยาวไกลเลยนะ
นี่มันเรือนี่ ไม่ใช่ฉันเอกบอกว่าเชิญน้ำแข็งเหรอ
<laughs>
อ่ะช่วยช่วยกันหนาวช่วยกันหนาวอ่ะช่วยกันหนาว
โอ้ยนี่อาจจะช่วยกูได้ก็ได้เนี่ย
โอ้แล้วของเต็มตัวเลย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอ้าว
อะ อะ
มากระดูกกระดูก
มีหมา มีหมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ เยี่ยมกูสร้างพันธมิตรและไอสัตว์และทีนี้ค่าสติเราก็จะลดยากขึ้น
โอ้ย
มาทำไมมี เอ็น พี ซี อยู่แถวเนี้ย หมู่บ้านโอ้ นี่มันน่ากูจริงๆ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งไปกันดีกว่า โอ้ยนอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โดนหมากัดโดนหมามึงกัดแล้วจะตาย
ไอ้เหี้ยมันกัดกันเอง
โอ้ยอยา
โอ้โอ้หมากูตายโอ้โหสติกู
โอ้ยสติกูโอ้ยสติกูลด
หลบเลย
โอ้โหโอ้โห
หนักหนักอย่าให้ตามไปว่าคนนี้ได้ขาด
โอ้
เฮ้ย
หมาใครเนี่ยหมามึงปะเออ
อันนี้หมาคู่
แม่กูไม่ได้เก็บมันมาเลี้ยงเลย
บางทีถ้าเราผิงไฟอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้นะ อ่า
โอ้ภารกิจยังไม่เสร็จแต่ภารกิจหรือเสร็จชาติไหนเนี่ยเล่นสองคนเนี่ยกว่าที่คิดเว้ย
อยากใช้คำว่ายอมแพ้นะแต่ไม่ เฮ้ยจนกว่ากูจะชีวิตจะหาไม่ เท่านั้นแหละถึงจะจบไป
เอาหมาไว้นี่ก็เลยนะ
กูจะไม่เอามันมาแล้วแหละ ผมต้องปล่อยให้มันเฝ้าที่นี่ไปเออ พอมาถึงพื้นดินมันก็อุ่นใจอยู่หรอก แต่พอมันนึกดูแล้วจะได้เจอมันอีกรอบเนี่ยแหละ
อุ้ย ตกใจ
เย้ย spider jockey
โอ้ยไม่เอาไม่เอากลัว
โอ้นี่มัน เช้า สักที เช้าแบบจริงๆสักที อู้
อ่า
รู้สึกชื่นใจสุดๆเลยว่ะไอ้เหี้ย เออ โอ
ฝนตก้อีก
เวนเอ้ย
โอ้
ใช้คำสั่งเคลียร์แม่ง
เฮ้ย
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 ใช้คำสั่งไม่ได้
เฮ้ย ไม่ต่อต้านคำสั่ง
คำสั่งไม่มีผลกับมันว่ะ ก่อนอีกแล้วเหรอ
กล่อง อะไรวะ
ตีห้าเหมือนเดิมตรงสติกูไม่เหลือแล้ว ทั้งในเกมทั้งชีวิตจริง
ว่าหมู่บ้านใหญ่ด้วย
เราไม่เจอมันเลยเวลาสุด
เออ
เครียดเรื่องฝนดีกว่าวะตอนนี้กู ส่วนมันยังไม่โผล่มาก็ยังไม่ต้องเครียดแล้ววะ ฮะ
เจอยากเจอแบบ
หมู่บ้านร้างเหรอนั่นดูไม่เป็นหมู่บ้านเท่าไหร่เลยนะเว้ยนุ
ไหนวะเซยู
เฮียอะไรวะเนี่ย
หมู่บ้านล้างเรามาถึงหมู่บ้านล้างกันแล้วนะครับจังหวะนี้
นับว่าเป็นภารกิจลับได้ไหม จู่ๆก็เจอของแรเฉยเลยเว้ย
โอ้ เราเจอบ้านล้างฮะเพิ่มภารกิจลับ
ปลดล็อกภารกิจลับอีกอันที่นี่มี
ต้องมาเจอยากไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ ล้างของแท้เลยวะ
เหมือนเหมือนซากโบราณอะ
เอาเถอะ เรามาสำรวจก็ถือว่าทำให้รู้สึก รู้สึกโอเคขึ้นมานิดนึงตัดไม้แล้วทำภารกิจอันนึง อย่างน้อยขอให้เสร็จอันนึงแล้วกันนะวะเอาบ้านพออยู่พอกินก็พอกูเด็
เออสร้างบ้านเลย
ไปหาที่ที่เหมาะกันดีกว่า ติด เหรอ What the
ฮะ ที่ทะเลสร้างบ้านเหรอบ้านตกน้ำตก
เชี่ยแล้ว โอ้ โห โอ้ย
อุ้ย
ชิบหายแล้วแล้วมันก็มาสติกูหมดสติกูหมดชิบหายแล้วดุก
อุ้ย โอตีกับลูก เอ้ย
ไอ้เหี้ยแต่เรามีปืนอย่าลืมเรามีปืน ไม่ปืนหมดแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
เฮ้ย มันมีบล็อกอะ
โอ้โหผ่ากลางตัว และกู เห็นโลกนี้เป็นสีดำ
โอ้ช่วยด้วย กูทำอะไรไม่ได้เลยเพื่อนมีไม้ไหมอะ
มาอยู่กับตัวกูไอ้นุก ซึ่งมันจะสนใจแต่กูใช่ไหมตอนเนี้ย โอ้ตายแล้วหนึ่งตัว
เออ
เย้ย เย้ยโอ้โหแล้วมันเกิดมาไม่หยุดอ่ะ
เออ ไม่ผ่านแล้ว
โอ้
อย่า
โอ้
อย่า
อยู่กันต่อยกู ไปกันโอ้ย
ขึ้นมา
โอ้ยโอ้ย โอ้โหมันอยู่เต็มไปหมดเลย มันอยู่เต็มไปหมดเลย เฉีย
โอ้อย่า
ไอ้นุกหนีไป
อย่า
หนีไปเลยเอาไม้กูไปแล้วทำภารกิจให้เสร็จซะกูโยนไปแล้วเห็นไหม
เออ ไม่ เห็นแล้ว
เอาดาบเพชร
ไม่แล้วเพื่อน
เอาดาบเพชรไปด้วย
อยากช่วยมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปทำบ้านให้มันเสร็จไอ้นุกถ้าเราตายหมดภารกิจ จะไม่เสร็จมึงก็ได้จะรู้มึงชุบกูว่ากูก็ตายอยู่ดีหนีไปเลย
ไม้ไม่มี
มันยืนตรงนั้นแล้วแหละตรงไปตรงนั้น ส่วนพวกมึงอ่ะ
ได้แล้ว
เออ อย่างน้อยสร้างบ้านข้างบนนี้เลยนุก
สร้าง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 อยู่
โอ้ไม่นะนุก
อะไรวะ
มัน มาแล้ว
เฮ้ยกลัว มองอะไรไม่เห็นเลย
เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่ข้างล่างกันเต็มเลยอย่างน้อยก็แค่ให้มันเป็นรูปร่างบ้านก็พอมีเตียงไหมล่ะไอ้นุก กูเหมือนโยนให้ไปอยู่ในตัวมึงเนี่ย
อันนี้คือเตียง
เออ นอนไม่ได้ปะ นอนได้
โอเค
อย่ามองลงไปข้างล่างเลย ไอ้ขาวสองตัวไอ้มันไปสองตัวเลยเหรอทำเรื่อยๆอย่าหยุด
เฮ้ยอะไร
ภารกิจจะเสร็จ
เออ
แม้จะไม่มีกู
กูทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
เรามาได้แค่นี้เหรอ
ใช่ว่างั้นแหละเฮ้ย ได้เวลาของกูแล้วสินะ
ทำอะไรวะ เออกูสิงอะไรด้วยเลยมึงทำอะไรดูกูออกจากร่างวิญญาณไม่ได้
โลกใบเนี้ย
พี่ดู อย่าตามกูมา อย่าโดดลงไปนะเว้ย โอ้ โอ้
ลาก่อนนะทุกคน
เอาล่ะ bad end อีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย
เออ
กูสาจะทำภารกิจให้เสร็จแท้ๆเออมันก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอันน่ะแต่มันก็มันก็จบไม่สวยอยู่ดีอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้มันจะน่าเบื่อไปหรือเปล่าเพราะว่าฉากแม่งมีแต่ฉากแบบดราม่าดึงดราม่าแล้วพวกกูก็ง่วงกันด้วยเออแต่ยังไงก็ตามค่ะถ้าพวกมึงสนุกก็โอเคก็กูอยากจะบอกว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับทุกคน
ถ้ามึงกดไลค์คลิปนี้ถึงห้าพันกูจะดีใจมากเลย
โอเคแล้วเจอกันเว้ยคลิปหน้า
เจอครับทุกคนเจอครับเจอครับ
เออ โอ้ย ไอ้เหี้ยกูเป็นคีทีนะเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยอุ้ยมันเอามึงจริง